ก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ MEDI JEWELRY แล้วก็ได้เปิดตัวแบรนด์ Ambassador ของเราคนแรกเลยค่ะของ MEDI JEWELRY นะคะ ก็คือพี่มิวของเรานั่นเอง
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อ่าสำหรับผลิตภัณฑ์เซตนี้มันยังไงบ้างคะ
ก็คือเซตเนี้ยค่ะ ก็คือจะเราจะ launch product ออกมาใหม่ใช่ไหมคะ ก็คือว่าตัวเนี้ยเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวก brightening ค่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวอยากให้พี่มิวเนี่ยผู้ที่เป็นแบรนด์ ambassador เนี่ยอธิบายดีกว่าเออ
ค่ะ
ได้ได้เลยครับ คือต้องบอกว่าไอ้ตัวครีมตัวใหม่นี้นะครับผมจะอันแน่นอนเรื่อง brightening ที่พี่พัดพูดไปเมื่อกี้นี้ อีกอย่างหนึ่งคือที่เหมาะกับประเทศไทยมากๆ คือตัวเนื้อครีมเนี่ยบางเบา แล้วก็สามารถซึมเข้าผิวได้ง่ายมากๆ คือผมรู้สึกว่าการที่เรามีผิวที่สุขภาพดีเนี่ยแน่นอนเรื่องความชุ่มชื้นก็สำคัญเหมือนกัน ตัวนี้จะตอบโจทย์ทั้งความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ความสว่าง สว่าง สว่างใช้คำว่าสว่าง
กระจ่างใส
กระจ่างใส ใช้คำว่าสว่างไสว <laughs> ก็ไม่ใช่ ถูกแล้วครับกระจ่างใสครับผม
ค่ะกับการตัดสินใจรับเป็นพรีเซนเตอร์ใช้เวลานานไหมคะกว่าแบบจะตอบตกลง
ต้องบอกว่าคือช่วงเวลาที่ผ่านมาครับมีการพูดคุยกับทางพี่พัฒน์เยอะมากๆ ว่าตัว Product เนี่ยข้อมูลเป็นยังไงบ้างครับผมแล้วก็ถ้าแฟนๆได้ได้ลองใช้หรือว่าทุกๆคนได้ลองใช้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก็รู้สึกว่า Quality ดีมากๆรายละเอียดทุกอย่างดีมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์คนไทยมากๆครับ
ส่วนตัวความประทับใจของเราหลังจากได้ลองเป็นไงบ้าง
อย่างแรกเลยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เรื่องรายละเอียดครับผมคือทุกขั้นตอนเนี่ยเขามีการ develop มาอย่างดีมากๆ มีการ research จากทีมแพทย์มาได้ดีมากๆครับก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเรามีความมั่นใจในตัว Product แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บพอเราได้มาใช้จริงเนี่ยแล้วมันเห็นผลจริงๆ มันก็ก็ไม่ยากเลยที่จะตอบรับเป็น Brand Ambassador ในครั้งนี้ครับผม
อ่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์สักนิดนึง
아, 그래서 저희 두 가지 제품 미백 제품에 대한 특징에 대한 설명 부탁드립니다.
สวัสดีครับ 안녕하십니까. 주얼리 성형외과 그리고 메디 주얼리의 대표 신용원이라고 합니다. 닥터 신용원이라고 합니다. 저희 그 이번에 새로 여기서 출시한 미백 제품 두 가지 종류 크림, 앰플 많이 사랑해 주시고요. 저희는 그냥 일반 다른 화장품 회사의 그런 미백 제품하고 완전히 다릅니다. 저희는 수술실에서 시술실에서 직접 환자들한테 주사 놓는 그런 아주 강력한 그런 성분들로 만든 미백 제품이니까 여러분들 일반 화장품하고 그런 차이점을 확연하게 느낄 수 있으실 겁니다. 저희 포장도 아, 매우 예쁘게 나왔고 그리고 이렇게 핸섬하신 우리 그 다음에 아름다우신 beautiful 아름다우신 두 분이 저희 그 제품이 또 도와주시고 그래서 너무 감사드리고 저희의 저희 미백 제품 두 종류는 제일 큰 특징이 매우 그 효과가 강력하다는 거 그런 거 다시 한번 말씀드리고 많이 사랑해 주시기 바랍니다.
감사합니다.
ครับ
ค่ะก็กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ก็คือเป็นดรชินยงวอนจากอ่ะดรอ่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ดรชินยงวอนจากโรงพยาบาลศัลยกรรมจิวเวลรี่นะคะ แล้วก็เป็นอ่า ซี อี โอ ของ ดีจิวเวลรี่นะคะก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์จุดเด่นตัว brightening ตัว whitening สองตัวของเรานะคะ ก็คือว่าจุดเด่นที่ต่างจากบริษัทอื่นเลย ก็เนื่องจากส่วนผสมนะคะที่มีแบบว่าการค้นคว้าวิจัย แล้วก็เอ่อมีการค้นคว้าวิจัยนะคะ ส่วนผสมที่เหมือนนำมาจากห้องหัตถการเป็นคลินิกในขวดนะคะ ก็คือว่าจะเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนต่างกับแบรนด์อื่น ๆ หรือบริษัทอื่นแน่นอนค่ะ ก็ทำด้วยของเรื่อง brightening แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณมาดามพัชซังคนสวย แล้วก็คุณมิวศุภศิษฏ์ด้วยค่ะ ที่มาช่วยเหลือมาสนับสนุนในทางนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณทุกท่านก็อยากจะฝาก MEDI JEWELRY นะคะ ครีม The Jewel Demelating Cream นะคะ ไว้ให้ทุกคนด้วยค่ะ
พี่พระอาจารย์ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ผู้บริโภคชาวไทยเลยไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับพัดเนี่ยคือผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยคือตอบโจทย์สำหรับคนไทยโดยเฉพาะเลย ก็คือว่าด้วยความที่ขาวใสกระจ่างที่คนไทยชอบ แล้วก็ด้วยแสงแดดของเราเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยคือเราคิดค้นแล้วก็ด้วยคุณหมอคิดค้นเนี่ยก็คือว่าเอ่อยับยั้งเมลานิน ได้สี่ step อย่างที่คุณหมออธิบายไว้ตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยตอบโจทย์จริงๆสำหรับว่าแล้วก็ที่ตอบโจทย์ที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับเศรษฐกิจตอนนี้คือ ราคาดีมากๆ อยากให้ทุกคนน่ะได้เปิดใจแล้วก็ลองใช้ Medical Skincare ที่มาจากเกาหลีตรงนี้นะคะ จากโรงพยาบาลชั้นนำโรงพยาบาลจิวเวลรี่เลยค่ะ
สามารถไปหาซื้อหรือว่าติดตามโปรโมชั่นอะไรได้ที่ไหน
คือตอนนี้ก็คือว่าช่องทางการจัดตอนจัดจำหน่ายของเราเนี่ยก็คือมีในเอ่อ TikTok พูดได้เนาะใน TikTok ใน Shopee ใน Lazada แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของเอ่อ ไลน์ แอดของ MEDI JEWELRY Thailand อ่าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลยตอนนี้ก็คือว่าเราพร้อมทั้ง สิบห้า รายการที่จะ ส่งมอบให้กับคนไทยแล้วก็ได้ทดลองใช้มีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างที่อยากให้ทุกคนได้ทดลองใช้ค่ะ
พี่พัฒนาฝากเชิญชวนนะคะอยากให้แบบว่าคนไทยเปิดใจกับผลิตภัณฑ์หน่อย
ค่ะก็วันนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนแล้วก็ให้คนไทยเนี่ยเปิดใจเอ่อเกี่ยวกับ medical skincare ซึ่งกำลังมาแรงสำหรับปีนี้และปีต่อๆไป เพราะว่าตรงเนี้ยคือพัดมองว่าเป็นตลาดที่แบบกลุ่มเฉพาะจริงๆ แล้วมันเฉพาะตรงที่ว่าทางทีมแพทย์ทั้งหมด สิบสี่ ท่านแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญได้คิดค้น Product ตรงนี้ขึ้นมา แล้วเหมาะกับทุกสภาพผิวจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวแพ้ง่าย ผิว sensitive หรือผิวที่มีปัญหาทางด้านแบบสิวอุดตัน แล้วก็เรื่องฝ้าเรื่องกระตรงนี้ตอบโจทย์จริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะเปิดใจได้ทดลองใช้ แล้วก็ด้วยราคาที่แบบ มันจึ้งจริงๆค่ะ ด้วยราคาด้วยคุณภาพที่มันเกินเบอร์จริงๆ อยากฝากตรงนี้ไว้กับทุกคนได้ทดลองได้เปิดใจให้กับ MEDI JEWELRY นะคะ
원장님, 다시 한번 태국 소비자분들께 이 제 에 대한 약간 많이 사랑해 주세요. 이런
음, 음. 어, 저희 brightening 제품 많이 사랑해 주시고, 어, 저희는 물건을 팔고 그냥 도망가는 그런 그 회사가 아닙니다. 여러분들, 저는 게, 계속 한 달에 한두 번씩 방콕에 찾아오고, 서울에 있는 주얼리 성형외과에서도 제가 계속 여러분들을 어, 지키고 있고, 그리고 팥상도 여러분들을 계속 관리해 주실 테니까, 만약에 그 저희 제품을 사용하다가 만족하거나 불만족한 게 있으면 저희한테 끊임없이 말씀을 해주시면 저희가 계속 관리를 해드리겠습니다. 저는 의사로서 여러분들의 피부를 계속 관리를 해드릴 테니까 저희를 믿고 많이 사용해 주시기 바랍니다.
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะตัวครีม The Jewel D Melatonin นะคะ Bright ไว้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจชาวไทยทุกคนนะคะ เพราะว่ายังไงอ่ะก็คือคุณหมอเนื่องจากเป็นคุณหมอคอยเหมือนดูแลผิวพรรณให้ทุกคนเคียงข้างทุกคนมีความปลอดภัยเชื่อใจได้อยู่แล้วไม่หนีหายไปไหนแน่นอน ก็จะคอยดูแลทุกคนอยู่แล้วก็เนี่ยอย่างในทางไทยก็มีมาดามพัดซังคอยดูแลทุกคนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ใช้ product กันไปนะคะ แล้วมี feedback ดียังไงไม่ดียังไงรีวิวได้แล้วก็เปิดรับคำติชมเสมอค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
มิวฝากผลิตภัณฑ์หน่อยลูก
ได้ครับผมก็อย่างที่คุณหมอชินแล้วก็พี่พัฒน์เล่าให้ฟังนะครับ ก็อยากจะฝากตัว Product ชิ้นนี้ไว้ให้กับทุกคนด้วยเหมาะกับทุกสภาพผิวจริงๆ แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริงๆครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับ
เอ๊ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่มิวเดียวเนาะ
ใช่ใช่
ฝากพี่มิวด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวพักนิ่งทีนึงค่ะ
โอเคค่ะ
ตรงนี้นะคะหนึ่ง สอง สามค่ะ สามท่านคะขอกล้องนี้ค่ะ
ครับ
คน